สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่ะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มาเบิ่งรถไถไฮกันบ้างพี่น้อง คูโบต้า เอ็ม ร้อยแปดนะครับ ทีมงานไร่กิติ มาไถพวน นะครับวันนี้ไถพวนพี่น้องไถขายา ผานหกนะครับ เมื่อนี้เสียฟอร์ดหรือว่า ผู้บ่าวฟอร์ด นะครับผู้บ่าวฟอร์ด แต่ว่าขับคูโบต้าพี่น้อง มาไถพลิกดินพลิกดินขาหญ้าไว้ซะก่อนพี่น้องนะครับ เนื้อที่นี่ น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบไร่อยู่มั้งพี่น้อง นะครับ เนี่ยแม่นเบิดแล้วครับนี่ ปูดลงไปพุ่น ไถขายาครับ ไถรอบแรกนะครับไถผานหกตากหญ้าตาก ดินไว้ซะก่อนพี่น้อง ให้หญ้ามันนงมันเน่าจักหน่อย ประมาณจักอาทิตย์ สองอาทิตย์ จังสิเข้ามาไถบุกเบิก อีกเทื่อนึงนะครับ วันนี้พามาเบิ่งมาชม เอ็ม ร้อยแปดพี่น้องคูโบต้านะครับ โอ้ ยังมีขี้ตมมีตัวนี่ เอาดันเนินจังหน่อยครับ ดินกำลังซุ่มดีพอดีพอดีพี่น้อง ฝนตกใส่สองสามมือ แต่ว่าบ่แห้งเท่าไรดอก ปกติเพิ่นปลูกมันนะครับมองนี่นี่ แปลงนี่ นี่ห้อยรถ เพิ่นเอาผานมาขุดนะครับขุดมัน ร่องมัน สิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลังครับเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะครับ สำหรับ ระบบเดิน หน้าถอยหลังนะครับเป็นไฮดรอลิกชัตเทิลนะครับ เกียร์หลักก็เป็นซิงโคเมตร นะครับ เมื่อนี้มา ลงหาง หกนะครับ คูโบต้า เอ็ม ร้อยแปดพี่น้อง น้ำหนักปฏิบัติการสี่ตันนะครับสี่ตันกูกลัวพี่น้อง เกือบห้าตันพุ่นละ ไถให้หนึ่งครับ โอ้โอ้ โอ้โห อ่ะ ปลากล้วยครับปลากล้วย กล้วยเหี้ย เออโอ้ ยางผ้าขี่ไถกับเมื่อยขาคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย มื่อนี้ก็มาอยู่กับ ทีมงานไร่อ้อยจิตติ หรือว่าไร่อ้อยเสียเล็ก ไถขายาครับไถขายา เสียฟอดเป็นโชเฟอร์เองครับ โอ้ คันไงพี่น้องคันบักไง มื่อนี้เพิ่นเอาหางหกมานะครับมื่อนี้ ปกติก็มีอยู่หางแปดนะครับ มื่อนี้เพิ่นคือบ่ไถหางแปดบุ เบอร์ยี่สิบหกนะครับสำหรับผาน หกจาน ไถแบบชิวๆ ฮะ แลนผ้าขี่ไถในเมื่อยพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบสำนี้สักก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวลงหางบุกเบิกสีเข้ามาไถ ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันอีกนะครับ ตอนช่วงลงหางบุกเบิกคุณพี่น้อง ฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบซ้ำนี้แหละครับ ขอให้มีความสุขสุขทุกคนพี่น้อง บ่ไหวแล้วผม เมื่อยแล้ว <laughs> สวัสดีครับ